โยสัพพัญโย มหาการุณิตังโกเลสวะปะละเมสัพพะจวัต นะโหตุเต จยมัง อปลาทิตปันลังเกสีเสปะทวิโก
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง ก่อนวันเข้าพรรษานะครับก็จะอยู่ประมาณกรกฎาหรือสิงหาคมประมาณนี้นะครับสำหรับเข้าพรรษาในปีนี้นะครับก็จะไป อยู่ที่เดือนสิงหาคม ต้นเดือนนะครับวันที่หนึ่งและวันที่สองนะครับก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็จะเป็นวันเข้าพรรษา นะครับก็ขอเชิญชวนในวันนี้นะครับในวันนี้ก็ขอเชิญชวนสาธุชนญาติโยมทุกท่านนะครับบอกลูกบอกหลานนะครับบอกคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับได้มาร่วมประเพณีอันดีงาม ของพุทธศาสนาของเรานะครับในช่วงเย็นนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปพระคุณเจ้าท่านก็จะลง อุโบสถในเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกก็ไม่ต้องนำมาก็ได้นะครับเดี๋ยวทางวัดกระตือทองเราก็จะมีไว้ให้ท่านได้บูชากันนะครับก็ได้รับความเมตตาจากหลายๆท่าน นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี ร้านเทพสิทธิ์สังฆภัณฑ์นะครับหรือคุณดิน นะครับก็จะนำดอกไม้มาร่วมทำบุญกับทางวัดกระตือทองเราเป็นประจำทุกเทศกาลนะครับเป็นประจำทุกเทศกาลกันเลยแล้วก็จะมีอีกหลายๆท่านนะครับนำดอกไม้หลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกบัว ดอกดาวเรืองหรือดอกกล้วยไม้นะครับบางท่านก็จะนำดอกไม้เอ้ยนำธูปเทียนนะครับมาร่วมทำบุญกันก็ขอเชิญชวนนะครับในเย็นวันนี้นะครับก็เป็นช่วงวันหยุดพอดีพาลูกพาหลานนะครับมาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของพุทธศาสนาของเรานะครับ ท่านใดที่จะร่วมบุญนะครับก็มีที่ผมได้เอ่ยไป ในช่วงต้นแล้วนะครับก็จะเป็นของวัดทวนทองกับ อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่าวัดหัวขัวนะครับของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับก็มี น่าจะประมาณไม่เกินเมษายนนะครับก็จะเสร็จเรียบร้อย สำหรับท่านใดที่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวพอรูปใกล้ ชาวไทยพุทธอีกมากมายนะครับที่เห็นความสำคัญของพุทธศาสนาของเรานะครับหลายๆท่านปกติวันพระก็ไม่ค่อยได้เดินทางมาเพราะว่า